สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาโชว์ไก่กันครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับจะมาโชว์ไก่โอเคคือไม่โหดนะแต่เราจะโชว์ไก่ว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับมาเลย มาแม่สาวน้อยวิ่งไป มา อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยต้องอยู่ข้างบนแน่เลยเว้ย มาดิมาดิมาดิ คือเพิ่งกลับหัดมาเพิ่งกลับมาเล่นเว้ยผมอยากลองดู เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน2 นาฬิกาเจอแล้วเจอตัวแล้วมา ลงมาตายเลยไอ้หนู เก็บไปหนึ่งโอ้โหเอ้ยสายแข็งสายแข็งโอ้โหเอาแล้ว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 เป็นไงเป็นไงอะครับ
First blood.
พอได้ไหมครับฝีมืออัดตัวล้วนๆไม่มีหัวเลย อัดอะไรก็ได้เหมือนกันแล้วเนาะโหดเหมือนกันว่ะยิงก็ตายเหมือนกันอะโอเค ปั๊มยาก่อนโหเลือดหายไปครึ่งนึงเลือดหายไปครึ่งนึงละ โอเคเจ้าหมาน้อยมา เก็บได้แล้วหนึ่ง สวยพี่สวยต่อไป อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับ มาดิเฮ้ยอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลยผมเจอแล้วยิงโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วมาเดือดเดือดเลยเดือดเลยโอ้โหเรียบร้อย
Double kill.
โอ้โถเอ้ยแต่อีกแล้ว ไม่เป็นไรแก้มือใหม่ แพ้ 1-0ละ โอเคเพื่อน คุณพร้อมหรือยัง มาผมจะพาคุณไปกินไก่กันนี่ผมตอนนี้ก็ MP5 แล้วกัน โคโน่ปืนโคโน่ปืนโคโน่ ปืนของโรนัลโดอะครับโหดตัวโหดตัวแรง มาเดมาเด เฮ้ยเฮ้ยระยะไกลระยะไกลเอาแล้วซูมติดไหมไม่ติดแม่งอยู่ไหนอุ้ยเอ้ย เอาแล้วมาโอ้โหล้ม โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันเก่งกันจังวะมาดิไม่เป็นไรพี่มันสายโหดแล้วชิวๆแล้วครับน้องมาดิ
Help me! Help me!
เพื่อนครับเชิญเลยครับเพื่อนเพื่อนชุบหน่อย
First blood.
ชุบหน่อยเว้ย
Stay together.
Double kill.
เพื่อนครับอยู่ไหนครับเพื่อนครับอยู่ไหนครับผมอยู่ไหนครับ
Watch your back.
ชุบหน่อยครับ โอ้โหเพื่อนขอบคุณมากเจอแล้วเจอแล้วชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย เอาไม่ใช่เพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อน ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าเพื่อนตัวเอง เฮ้ยหนอของห้ากินหัวมึงเอ้ย วัดแต่มูเจ้าของ
Triple kill.
เอาแล้วโอ้โหอีกแล้ว เฮ้ยวันนี้อะไรวะวันนี้ดวงไม่ดีเลยอะครับว่าจะเล่นโชว์สักหน่อยแบบกลายเป็นโชว์ไก่ซะงั้นอะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะเป็นโชว์เทพไว้เดี๋ยวไปฝึกฝนมาก่อน มาฮะโอ้โหปั๊บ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 สายน้ำเยอะแยะโอ้โห ต้องอยู่ในบ้านแน่เลย ต้องอยู่ในบ้านแน่ๆเลย ไปอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยหายหัวไปไหนหมดเฮ้ยอยู่ในบ้านสองตัวเนี่ย มามึงหนึ่ง สองเรียบร้อยยืนโหยิงปืนนัดเดียวหมาตายสองตัวเอาแล้ว มาเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนดิ นี่เก็บก่อนเดี๋ยวเพื่อน
Blood.
มาไอ้หนูมาไอ้หนู มา
Double kill.
เฮ้ย เก็บไปสองเรียบร้อย เกมนี้ชนะไหมเพื่อนตอนนี้เหลือกี่ตัววะเนี่ยเอาแล้วทีมมันเหลือตัวเดียวเว้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ชนะไว้เกมนี้เยลโล่ชนะอีกแล้วโอ้โหเอาแล้ว มีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว มา ต่อไปโหเอาหน่อยโอ้โหเป็นไงต้องฉลองชัยชนะสักหน่อยอะครับผมมาดิ มาเพื่อนจ๋าอยู่ไหนเพื่อน เราจะพาไปกินไก่ตามเรามาเพื่อน ต้องอยู่ที่นี่แน่เลยเว้ย แต่ว่าต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยอะมา เฮ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ คือไม่ต้องตกใจนะว่าไม่ต้องแปลกใจทำให้พี่ใช้แต่ MP5 คือพี่ถนัดแต่ปืนนี่ไงคือกูมี skin ปืนอันเดียวอะเอาง่ายๆเป็นปืนเดียวอะ อยู่ไหนวะ หลังคาเป็นสไปเดอร์แมนเหรอสไปเดอร์แมนเหรอแต่หลังคาน่ะเป็นแมงมุมเหรอเฮ้ยขวาเพื่อนขวาไว้ยิงเราไว้เฮ้ยโหเอาแล้วแม่งอ้อมเลย แม่งอ้อมทิศอ้อมทางเลยเดี๋ยวปั๊มยาก่อน เติมยาก่อนเพิ่มพลังก่อนหมอครับผมเจ็บครับเชื่อผมได้ครับหมอ อยู่ไหนวะตอนนี้ทีมเหลือครบยังไม่มีใครตายเว้ย ต้องระวังตัวหน่อยแม่ง
First blood.
โคตรเยอะเลยว่ะ มาแล้ว เฮ้ย พี่เป็นไงพยักเผาขนอัดตัวล้วนๆโอ้โห นี่เอาแล้วได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง สองเข้าเว้ยสองเข้าเว้ยทุกคน นี่ทีมมุ้ยนี่ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูกับกูเว้ยนี่โอ้โหเป็นไง
Double kill.
เก็บอีกแล้วโอ้เหลือตัวเดียวละเอาแล้วมีสิทธิ์ชนะเว้ยเกมนี้ แม่งตึงว่ะตึงเปี้ยเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้วมาว่ะเฮ้ยฝีมือมาว่ะ หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเล่นกว่า300กว่าปีเลยเนี่ยรู้สึกฝีมือพี่จะกลับมาอีกแล้วอะครับน้องๆโอ้มาแล้ว เย้ชนะเย้ลูกชนะเฉย เฮ้ยครับก็ไม่อยากจะคุยอะครับก็พอได้ไหมครับน้องพอจะอยู่ในใจน้องๆได้ไหมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนเอาจริงเลยนะเว้ยเราจะไปกินไก่แล้วเว้ยเราจะไปล่าไก่กันเว้ย เฮ้ยอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ ไอเด็กโบกทั้งหลายมา ให้พี่กินตับแซ่ดีเอฟเอเอฟเอเอฟเอเฮ้ยมันต้องอยู่บนแน่เลยว่ะ มันต้องอยู่บนแน่เลยเฮ้ย เกอร์ด้วย snipe ด้วยเล่น snipe เหรอ
First blood.
เอ้ยโอ้โหเจ้าลูกแม่งแสงมาเลย มาดิมาดิมาปัญญาก่อนปัญญาก่อน ระยะกี่หลอดแล้วเนี่ย ระยะไหวเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใส่โอ้โหเข้า แต่น่าจะบุกไปนิดนึงเมื่อกี้เอาละอุ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ฉีดยาก่อนฉีดยาก่อนอุ้ย นี่อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะพี่ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ฉีดยาก่อนฉีดยาก่อน ไม่มีคนฉีดให้ฉีดเองก็ได้วะเอาละโอ้โหเป็นไง มาแล้วพี่กลับมาแล้วพี่กลับมาเฉิดฉายในวงการอีกแล้วมา อย่าเยอะโอ้มา ไอ้พวกไก่น้อยทั้งไหนเลยอ่ะ อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยเหมือนเห็นแล้วเห็นแล้วมันยิงกันอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน อยู่ต้องอยู่ประมาณ สองช่วงคอนเทนเนอร์แน่เลยยิงกันอะ แม่งพวกเหลือต้อง4ตัวกูจะโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งล้มหนึ่งเลย ล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้วโอ้เรียบร้อยมีคนซ้ำให้แน่เลยอะ มาเพื่อน เหลือตัวเดียวฝากตัวตัวเดียวไหวปะเนี่ย เฮ้ยต้องไหวสิเว้ยพอทีมเอาละแตกโอ้โหเรียบร้อยล้มหนึ่ง
Double kill.
ล้มอีกหนึ่งทำก่อนทำศพก่อนทำศพก่อน
Double kill.
มาดิโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหกูเรียบร้อยแตกแล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหเกือบชนะ เป็นไร3-2ไว้มีโอกาสแก้ตัวอีกเกมนึงไว้ทุกคนมาผมจะไป ชิคเก้นกุ๊ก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 มาไอ้พวกไก่ทั้งหลายแหละ มาอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับผมมาแล้วครับผม
First blood.
พี่มาแล้วอ่ะพี่มาแล้วเฮ้ยมามีคนมามีคนมาทุกคน มา ไอ้พวกบะซุบโอ้ยยิงเรียบร้อยเรียบร้อยลงไหม เกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอาแล้วล้มแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง สวยพี่สวยสวยพี่สวยครับสวย เอาแล้วเอาแล้ว ตรงไหนดีเว้ย เว้ยไหนกันครับผมอยากกินไก่ครับ3ครับตอนนี้ เราหายไป2ตัวฮะเพื่อนเพื่อนไม่เหลือ4ว่ะเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม มาดิมาดิ เราอยู่นะจ๊ะเราอยู่นะจ๊ะเธอจ๋า อยู่ไหนกันวะ
Double kill.
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยโอ้โหอยู่นู่นโอ้โหแม่งอยู่เยอะว่ะ4ตัวเลยกูสู้ไหวเนี่ย มาต้องไหวสิเว้ยมา ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วเพื่อนทำทีมมาเพื่อน
Triple kill.
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆหนูๆกดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับรักน้องๆทุกคนครับผมบ๊ายบาย see you again on tomorrow เกี่ยวเชี่ยอะไรกันเนี่ยโอเคบ๊ายบาย